บัตรหน่อย
พี่ผมเป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยขอบัตรหน่อยครับขอบัตรหน่อย
เออเดี๋ยวค่อย เนี่ยพี่เห็นรถพี่ป่ะพี่เป็นไรอ่ะ
ขอขอขอบัตรผมนิดนึง เดี๋ยวครับ ขอบัตรประชาชน
โอเคพี่
บัตรข้าราชการ
ผมชนอะไรผมชนอะไร
คุณเป็นข้าราชการด้วยนะ
เออ เอาบัตรข้าราชการด้วยพี่
นี่นะผมหยิบแค่บัตรนะ นี่นะพี่เก็บกระเป๋าตังค์พี่เลย
พี่ขอถ่ายรูป
เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ท่าพระได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์เฉี่ยวชนกันจนเกิดพลิกคว่ำบริเวณอุโมงค์ท่าพระมุ่งหน้าจากถนนจรัญสนิทวงศ์มุ่งหน้าถนนรัชดาท่าพระจึงรีบรุดจัดกำลังพร้อมประสานอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงไปเร่งรัดตรวจสอบที่เกิดเหตุ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมอาสาสมัครมาถึงพบจุดเกิดเหตุอยู่บริเวณเชิงลาดขาลงทางลอดอุโมงค์ข้ามแยกใต้แยกท่าพระทิศทางมุ่งหน้ามาจากถนนจรัญสนิทวงศ์มุ่งหน้าไปทางถนนรัชดาท่าพระแขวงวัดท่าพระเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครซึ่งจุดเกิดเหตุดังกล่าวพบรถยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นแจ๊สสีขาวทะเบียนชสสี่สาม ห้าสิบกรุงเทพมหานครอยู่ในลักษณะพลิกคว่ำล้อชี้ฟ้าซึ่งพบเจ้าของรถยนต์ดังกล่าวทราบชื่อต่อมาชื่อนายสุเวชมุกนินอายุประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ปีเป็นพนักงานคุมประพฤติชำนาญการอยู่ในอาการมึนเมาอย่างหนัก นั่งอยู่ใกล้เคียงกับรถยนต์ของตนและใกล้กันยังพบกับรถยนต์ยี่ห้อมาสด้ารุ่น ซี เอ็กซ์ สาม สีแดงทะเบียนหนึ่งของเจ็ดเจ็ดเก้าสองกรุงเทพมหานครซึ่งมีนายกรเป็นเจ้าของรถจอดอยู่และต่อมาจึงทราบว่าเป็นรถคู่กรณีกัน จากการสอบถามนายกรคนขับรถมาสด้าคู่กรณีเล่าว่าตนเองจอดรถซื้อของอยู่ข้างทางแต่จู่ๆก็เจอรถคู่กรณีขับเข้ามาจอดแล้วมาชนท้ายรถของตนพอตนเองจะเดินไปพูดคุยโดยเคาะประตูอยู่ สามถึงสี่ รอบแต่คนขับก็ไม่ยอมออกมาคุยตนเองก็นึกในใจว่าเขาเมาหรือเป็นอะไรหรือเปล่าพอเขาออกมาแล้วเขาบอกว่าเขามีปืนตนเองก็เลยถอยออกมาเพื่อมาขยับรถเดินหน้าและลงมาดูว่ารถของตนเองเป็นอะไรหรือเปล่า แต่พอมาดูแล้วพบว่าไม่เป็นอะไรมากก็เลยรีบออกมาเพื่อจะไปทำงานต่อและจะรีบไปส่งแฟนด้วยแต่กลับถูกคู่กรณีขับรถไหลตามมาพอตนหลบเข้าซ้ายเขาก็หักรถมาชนเลยเหมือนกับเขาตั้งใจที่จะชนตนเองก็งงแต่ตนเองยืนยันว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับเขาเลย
แล้วจอดรถซื้อของอยู่ข้างทางแล้วทีนี้ไอ้นี่ก็มา มาจอดมาชนตูดผมก็ออกพอออกมาคุยปุ๊บ เคาะประตูสามรอบสี่รอบไม่คุย เขาก็ไม่ออกมาคุยผมก็เออกลัว เมาหรือเป็นอะไรเปล่า กลัวมีปืนก็เลย ถอยเดินหน้ารถออกมาหน่อยนึงรถเราไม่มีปัญหามากก็เออ รีบไปทำงานก็ต้องมา ต้อง มาส่งแฟนปุ๊บ แล้วทีนี้เขาก็ออกรถมาเขาก็ตามมาเปิดไฟเลี้ยวตามมาตามมาปุ๊บตามมาเอ้า พออีกสักพักผมหลบเข้าซ้าย เขาหักชนเลยทีเนี้ย
อ๋อเหมือนกับเขาตั้งใจชนเราเลยเหรอฮะ
อ่าหัก ตั้งใจชนเลยผมก็งง
แล้วก่อนหน้านี้ขับรถมาได้มีปัญหาหรือว่ามีอะไรกันหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ผมมาจอดนานแล้วครับผมมาจอดอยู่ตรงนั้นนานแล้วจอดซื้อของเนี่ยซื้อกับข้าวอยู่หน้าร้านหน้าร้านเขา
อ๋อ
รู้อยู่ว่ารถคันนี้มาจอดชนท้าย
อืม
ไม่มีปัญหาอะไรกับใครทั้งนั้นแต่นี่มันเมาหรือเปล่ายังไงผมไม่รู้เนี่ย
อืมอ๋อก็คือพี่สันนิษฐานว่าจะเมา
มีเบียร์มีอะไรด้วย
แล้วพอหลังจากที่ได้ชนกันแล้วครับทางคู่กรณีเราได้ลงมาคุยอะไรกันบ้างไหมครับ
ไม่คุยเลยไม่ลงมาเลยขับรถตามมาที่อย่างเดียว
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญตัวนายสุเวศไปสอบปากคำเพิ่มเติมอย่างละเอียดยังสน.ท่าพระและได้นำรถยกมาเก็บกู้รถยนต์ของนายสุเวศเพื่อเปิดการจราจรจากนั้น จึงนำรถยนต์คันดังกล่าวไปตรวจสอบเพิ่มเติมที่สน.ก่อนที่จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป แต่ระหว่างที่จะพานายสุเวศไปขึ้นรถตำรวจก็พบว่าเจ้าตัวได้เดินโซซัสโซเซด้วยอาการมึนเมาและในมือยังได้ถือกระป๋องเบียร์ไปบนรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยซึ่งใครเห็นแล้วก็จะรู้สึกว่านายสุเวศไม่สำนึกในความผิดที่ตนก่อขึ้นในครั้งนี้และเป็นการไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมืองในเรื่องของการผิดต่อข้อกฎหมายจราจร ทั้งนี้สำหรับกฎหมายพรบจราจรทางบกฉบับที่ สิบสาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีการเพิ่มโทษผู้กระทำผิดซ้ำกรณีเมาแล้วขับโดยกำหนดบทลงโทษผู้เมาแล้วขับไว้ สาม ข้อโดยข้อแรกหากมีการทำผิดครั้งแรกจะมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปีหรือปรับ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทหากทำผิดซ้ำข้อหาเมาแล้วขับภายใน สอง ปีนับแต่วันกระทำผิดครั้งแรกจะมีการเพิ่มโทษเป็นจำคุกไม่เกิน สอง ปีปรับ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท โดยศาลจะลงโทษจำคุกและปรับด้วยพร้อมกับถูกพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีหรือถูกเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ และถ้าหากเมาแล้วขับทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บเสียชีวิตจะมีโทษสูงสุด สิบ ปีปรับอีก สองแสน บาทและจะเพิกถอนใบอนุญาตขับรถทันที